เรียกได้ว่าจบดราม่าไปแล้วสำหรับคุณต่ายชุติมา ล่าสุดมากับลุคใหม่ สีผมใหม่ บอกเลยว่าปังมาก โดยคุณต่ายชุติมาได้โพสต์ภาพในไอจีระบุว่า สีผมใหม่ จากนั้นก็มีแฟนคลับและชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ผมเข้มเหมาะกับแม่ต่ายที่สุด ยิ่งทาปากแดงด้วย สวยแบบตะโกนเลยค่ะ ชอบคุณต่ายผมเข้มมากค่ะ สวยมาก ชอบแม่ต่ายผมเข้มมาก เข้ากับแม่ เปลี่ยนสีผมเพื่อความสดใส ก็ต้องยอมรับว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณต่ายก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนจริงๆจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ยังไงก็อย่าดราม่ากันนะคะ